ถ้ามีก็ส่งมาได้นะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาจะได้อธิบาย นะเนื้อหาสาระ หลักการสำคัญ
อาจารย์คะ
ว่าไง
เมื่อในจอค่ะมีคำถามค่ะ
ในจอ
จากคุณชมพรมค่ะ
คุณชมพรมถามว่าอะไรถามว่าอะไรอ่านมาสิ
ถามว่า นิดนึงครับเพิ่มเติมด้วยมีโรคเครียดเคยต้องกินยาไม่ให้เครียดมากๆไม่รู้ว่าสาเหตุของลำไส้เกิดจากความเครียดหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เลื่อนตัวหนังสือเขาขึ้นไปเลื่อนตัวหนังสือขึ้นไปอีกหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ อ๋อ เขามีความเครียดนะ มีความเครียดแล้วก็ นะลำไส้ไม่ดีใช่ไหม มันก็มีผลอย่างมากกันแหละนะ ถ้ามีความเครียดนี่ชัดเจนเลยแหละนะ ความเครียดมีผลต่อทุกอวัยวะ นะความเครียดมีผลต่อทุกอวัยวะ และมีผลอย่างมากด้วย เพราะฉะนั้นวิธีจะแก้ ปัญหาทุกอวัยวะต้องลดความเครียดให้ได้นะต้องศึกษา ธรรมะศึกษาความจริงให้ดีลดความเครียดให้ได้ นะจึงจะมีประสิทธิภาพสูงในการแก้ไข โรคภัยไข้เจ็บทุกอวัยวะ นะ โดยเฉพาะลำไส้นะเกี่ยวพันกันอย่างแน่นอนนะทุกอวัยวะเลยเกี่ยวข้องนะ แล้วเราก็ทำสมดุลร้อนเย็นควบคู่ไปด้วยต้องคลายความเครียดไปด้วยแล้วทำสมดุลร้อนเย็นควบคู่ไปด้วย จึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการดูแลสุขภาพนะ นั่นแหละนะเพราะงั้นก็ มีผลอย่างมากเลยนะจะไปแก้แต่วัตถุอย่างเดียว มาทำสมดุลร้อนเย็นอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่แก้ความเครียดเนี่ยสุดท้ายก็จะไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ในครั้งแรกๆ แต่ถ้าเราไม่แก้ความเครียดสุดท้ายจะไม่ประสบความสำเร็จเลย คือหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จเลยสอง นะประสบความสำเร็จในครั้งแรก จากนั้นจะล้มเหลวไปเรื่อยๆถ้าเราล้มเหลวในการแก้ไขความเครียดนะ ถ้าล้มเหลวในการแก้ไขความเครียด การแก้ไขปัญหาสุขภาพก็จะล้มเหลวไปทั้งหมดเหมือนกัน มันความเครียดนี่เป็น หัวใจหลักเลยนะ ที่ก่อโรคทุกโรคกำจัดได้ก็ลดโรคทุกโรคได้มากที่สุด นะมีฤทธิ์ถึง 70% โดยประมาณ นะประมาณ 70% บวกเกินร้อยเลย นะ วัตถุยังมีฤทธิ์ 30% เพราะงั้นก็ เป็นเช่นนั้นนะ เน้นไปแก้ที่ความเครียดเป็นหลักแล้วก็ใช้วัตถุทำสมดุลร้อนเย็นเข้าไปด้วย ก็จะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะ